สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ของอินเดียที่ถือว่าดังมากเป็นกระแสมากนะคะ ตอนนี้น่าจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักภาพยนตร์ที่ชื่อ เรื่องคังคุไบ จริงๆชื่อเต็มเขาอะไรเราก็จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ แต่ทุกคนก็จะรู้ว่าคังคุไบก็จะหมายถึงภาพยนตร์อินเดียเรื่องนี้ ซึ่งมีความโดดเด่นมากทั้งในเรื่องของนักแสดงที่แสดงได้ดีมากนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยคนสวยคนหล่อ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นภาพฉากแสงสีเสียงอะไรต่างๆเนี่ย ถือเป็นภาพยนตร์ที่มีความสมบูรณ์แล้วก็สามารถติดตามดูได้จนจบ ซึ่งปกติเราก็ไม่ได้ชอบดูหนังอินเดีย แต่ว่าพอดูเรื่องเนี้ยไม่ว่าจะเป็นความเข้มข้นของเนื้อเรื่อง ความสวยงามของฉาก ความเข้มข้นของนักแสดงทำให้เราดูจนจบเรื่อง และด้วยความที่เรา หลงไหลคลั่งไคล้สมุนไพรเป็นหลักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็อดไม่ได้ที่จะ มองดูต้นไม้ที่อยู่ในฉากฉากนี้นะคะ ที่เป็นฉากที่คังคูไบ กับ หลานของช่างตัดผ้าเนี่ย เขาจีบกันโดยใช้ภาษามือ ไม่ได้ใช้คำพูดใดๆ ก็เป็นฉากที่สวยงามมาก แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ในฉากนี้นะคะ ด้วยความที่ภาพยนตร์เรื่องเนี้ยสื่อถึงวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ความเชื่อหลายๆอย่างของคนอินเดียนะคะ แล้วก็จากหลายๆคนที่วิเคราะห์เนี่ยก็เชื่อได้ว่าคังคูไบนับถือศาสนาฮินดู แล้วเราลองมาสังเกตดูนะคะว่าฝั่งขวามือของภาพในฉากฉากเนี่ย เป็นต้นไม้อะไร ลองเดากันดูนะคะ พวกเราคิดว่าเป็นต้นอะไร ไปดูจากต้นฉบับจริงก็ได้ค่ะ แต่ภาพ คือทุกๆฉากเลยอ่ะ มันน่าประทับใจมาก ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงโทนสีอะไรต่างๆ รวมไปถึง การแสดงของตัวละคร แต่เราลองมาหยุดดูที่ กระถางต้นไม้ที่อยู่ข้างข้างๆฝั่งขวาของคังคุไบดูไหมคะว่า ต้นอะไร ลองเดากันดูสิคะว่า คนฮินดูนับถือต้นอะไรเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาเขาดูเขาเลยนะคะ คำเฉลยของไม้ต้นนี้ก็คือต้นกะเพราค่ะ หรือคนอินเดียเรียกว่าตุลสี แล้วก็มีฉากฉากหนึ่งที่จะ เห็นคังคูไบอะค่ะ เอา ควันของกำยานนะคะ ปัดไปที่ต้นกะเพรา นั่นคือพิธีในการบูชาต้นกะเพราของคนฮินดู เราพยายามหาฉากฉากนั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่เราก็หาไม่เจอนะคะ ก็ขออภัยด้วย ลองไปดูที่ เรื่องเต็มฉบับเต็มของคังคูไบดูนะคะ แล้วใครลองสังเกตมองหาดูว่าจะมีฉากหนึ่งที่คังคูไบทำพิธี เอาควันกำยานบูชาต้นกระเพราอยู่นะคะ ต้องขออภัยจริงๆที่เรา พยายามหาฉากนั้นแล้วเราหาไม่ได้เพราะว่าการจะดูหนังหมดทั้งเรื่องซ้ำไปซ้ำมาเพื่อหาฉากฉากเดียวที่เป็นฉากสั้นๆเนี่ยมันค่อนข้างลำบากแต่พอดีว่าฉากเนี่ยเห็นได้ง่ายเพราะว่าเป็นฉากจีบกันของ คังคุไบกับหนุ่มรูปหล่อที่เป็นฉากที่ยาวมากแล้วก็ ทุกครั้งที่ถ่ายถ่ายคังคุไบก็จะเห็นไม้ต้นเนี้ยอยู่ตลอดในฉากเลยทำให้ง่ายในการที่จะค้นหานะคะ เรามาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับกะเพรากันสักนิดนึงนะคะ กะเพราจัดเป็นพืชเก่าแก่บางรายสันนิษฐานว่ามีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียมาหลายพันปีแล้วโดยในวัฒนธรรมแบบฮินดูจะถือว่ากระเพราเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพบูชาในศาสนาฮินดูแถบประเทศอินเดียและเนปาลตัวอย่างหนึ่งคือในเอกสารคัมภีร์ปุราณะส่วนเทวีภาควัต ตามความเชื่อดั้งเดิมของชาวฮินดูกะเพราเป็นร่างอวตารร่างหนึ่งของพระนางรัศมีพระนางรัศมีเนี่ยเป็นพระชายาของพระวิษณุซึ่งพระวิษณุเนี่ยถือเป็นหนึ่งในสามองค์เทพสูงสุดของศาสนาฮินดูนะคะ ดังนั้นชาวฮินดูจึงถือว่ากระเพราเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์และมักนำไปใช้ในเชิงพิธีกรรมหรือในเชิงสมุนไพรมากกว่าไม่นิยมนำกะเพรามาใช้รับประทานกันนะคะนอกจากนี้ชาวฮินดูยังเชื่อว่าหากปลูกต้นกะเพราไว้ในบริเวณบ้านจะสามารถขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปได้อีกทั้งกระเพรายังเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ในการประกอบพิธีกรรมอื่นๆเช่นพิธีงานศพตามวัฒนธรรมของชาวฮินดูอีกด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปหาใบกะเพรา ที่ขายอยู่ในตลาดเนี่ยจะไปหาในตลาดผักไม่ได้นะคะแต่ต้องไปหาในตลาดดอกไม้ที่ใช้บูชาเทพเท่านั้นมีเรื่องเล่ากันมาว่าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะบริเวณกุสินาราซึ่งอยู่ห่างจาก สารวโนทยานสถานที่ดับขันปรินิพพานของพระพุทธเจ้าประมาณห้าร้อยเมตรมีคนงานอินเดียในพื้นที่ดังกล่าวประท้วงคนไทยด้วยเหตุที่นายช่างชาวไทยไปจับกบ มาผัดใบกะเพราเรื่องนี้ถึงขนาดว่าจะเอาเรื่องขึ้นศาลที่อินเดียเลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องเล่าต่อกันมาแต่พอดีสามารถ เคลียร์ไก่เกลี่ยกันได้ก็เลยรอดตัวไป นอกจากนี้ บางท่านอ้างในคัมภีร์สกันทปุระนะวะกล่าวว่าการจะกำจัดบาป การจะกำจัดบาปได้มากน้อยนั้นขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะสามารถปลูกต้นกะเพราได้มากน้อยเพียงใดและเชื่อกันว่าที่ใดมีต้นกระเพราขึ้นที่นั่นเปรียบได้กับ ควรแก่การแสวงบุญพระยมราชซึ่งเป็นเทพแห่งความตายจะไม่สามารถย่างกรายเข้าไปได้ บ้านที่ล้อมรอบไปด้วยพื้นที่ที่มีต้นกะเพราขึ้นจะเป็นสถานที่ที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆคนอินเดียฮินดูจะนิยมจุดเทียนบูชาต้นกะเพราในเวลาเย็น การสวดบูชาต้นกะเพรานั้นเปรียบ ได้ดังการกราบเทวดาทุกตนในช่วงเดือน กาลทิกะ การบูชาหรือการปลูกต้นกะเพราจะทำให้สามารถล้างบาปที่สะสมมาหลายๆชาติได้ มีท่านอาจารย์ท่านหนึ่งมาจากอินเดีย ท่านอธิบายว่าพระแม่ลักษมีเป็นเทวีแห่งความรักที่บริบูรณ์ ด้วยพระแม่มี เป็นชายาที่ซื่อสัตย์ของพระนารายณ์หรือพระวิษณุนะคะ และเป็นที่รักยิ่งของพระสวามี ทำให้ผู้คนต่างศรัทธาและหลั่งไหลกันมาสักการะขอพรในเรื่องความรัก พระแม่ลักษมีเนี่ยเคยอวตารมาเกิดเป็นต้นกะเพรา โดยคนในอินเดียเรียกว่าตุลสี ต่อมาพระวิษณุหรือพระนารายณ์ก็มาตามเอาพระแม่ลักษมีกลับไปอยู่ที่เกษียรสมุทร โดยเหลือเส้นผมและกายหยาบของพระแม่ลักษมีเป็นต้นกะเพราที่ถูกเรียกว่าตุลสี อันนี้คือเป็นตำนานเกี่ยวกับเทพของฮินดูเรื่องหนึ่ง แต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยระบุว่าตุลสีเนี่ยเป็นพระชายาอีกองค์หนึ่งของ พระวิษณุที่ถูกสาปเป็นกะเพรา ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาความเชื่อไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆ กระเพราถือเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นตัวแทนขององค์เทพ มาแต่โบราณและเป็นความเชื่อของชาวฮินดูนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องคังคุไบก็อยากให้ลองหาดูได้นะคะใน Netflix ก็ถือว่าเป็นหนังที่น่าดูสุดๆเรื่องหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเรื่องของต้นกะเพรา กะเพราเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นประมาณ สองถึงสาม ชนิดนะคะ กะเพราแรกเนี่ยจะเป็นกะเพรา ใบเขียวที่เขาจะเรียกว่ากะเพราขาว และกะเพราชนิดที่สองจะเป็นกะเพราแดงนะคะ ก็เรียกว่ากะเพราแดง ซึ่งจริงๆกะเพราแดงอ่ะจะมีทั้งที่แดงจัด จัดกว่านี้นะคะ แล้วก็ แดงบ้างเขียวบ้างแบบต้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้นนี้ก็จะเป็นกลางๆเหมือนกับมีการกลายพันธุ์มาระดับหนึ่ง แล้วก็บางตำราก็ว่ากะเพราเขียวเนี่ยเป็นตัวแทนขององค์แม่ลักษมี แล้วก็กะเพราแดงเนี่ยเป็นตัวแทนขององค์พระวิษณุ คือคงต้องไปค้นตำรากันเองอ่ะเนาะ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะก็ทำให้เรารู้ว่ากะเพราถือเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ที่คนอินเดียโดยเฉพาะในศาสนาฮินดูเนี่ยนับถือกันมาอย่างยาวนาน ทีนี้เรามาลองดูในหนังสือ เก่าๆกันบ้างว่าในเมืองไทยอ่ะ พูดถึงสรรพคุณของต้นกะเพรากันไว้ว่ายังไง อันนี้ขออ้างอิง หนังสือเล่มแรกนะคะ ไม้เทศเมืองไทย พูดถึงต้นกระเพราไว้ว่ายังไง ท่านบรรยายเอาไว้ว่ากะเพราเป็นไม้ต้นเล็กๆสูงประมาณ สามถึงสี่ ฟุต กิ่งเป็นสี่เหลี่ยม ใบมีสีแดงลักษณะคล้ายใบสะระแหน่ แสดงว่า สมัยเมื่อก่อนเนี่ยจะเน้นปลูกกะเพรานี้เป็นหลักเนาะ ลำต้นสีแดง ดอกเป็นช่อตั้งขึ้นเป็นชั้นๆคล้ายฉัตร นี่ลักษณะแบบนี้ที่บรรยายว่าคล้ายฉัตร อืม นี่นะคะ ลักษณะคล้ายฉัตร คล้ายดอกโหระพาหรือแมงลัก ชนิดนี้เรียกว่ากะเพราแดง อ๋อ เขาบรรยายไว้ทั้งสองอย่าง อย่างต้นเขียวใบเขียว อันนี้จะเรียกว่ากะเพราขาว ทั้งสองชนิดนี้ใช้ใบปรุงเป็นอาหารจำพวกผัก กระเพราแดงมีรสเผ็ดร้อนกว่ากะเพราขาว ก็ถือว่ามีรสเผ็ดร้อนกว่ามากนะคะ ตามสรรพคุณยาโบราณกล่าวว่าเป็นยาตั้งธาตุแก้ปวดท้องท้องขึ้น แก้ลมตานซางขับผายลงทำให้เลอ แก้จุกเสียดแทงในท้องเหมาะสำหรับรักษาโรคของเด็กอย่างยิ่ง กระเพรานี้ถ้าใช้ปรุงเป็นยาผงก็ใช้กันแต่เพียงใบเท่านั้น แต่ถ้าปรุงเป็นยาต้นก็จะใช้กันทั้ง คือ ถ้าถ้าจะบดเป็นผงจะใช้แค่ใบ แต่ถ้าใช้เป็นยาต้มจะใช้ทั้งต้นนะคะ ทั้งรากทั้งใบพร้อมทั้งต้นจะเรียกว่ากระเพราทั้งห้า คือทั้งห้าเนี่ยถือว่ามีฤทธิ์ ไปในทางเดียวกันเนาะ แพทย์ตามชนบทนะคะ ใช้ใบกะเพราสดสามใบผสมกับเกลือเล็กน้อย ขยี้หรือบดให้ละเอียดละลายน้ำสุกหรือน้ำผึ้ง หยอดให้เด็กอ่อนเพิ่งคลอดราวสองสามวันรับประทานเป็นยาถ่ายขี้เทา เพราะฉะนั้นกะเพรานี้ต้องถือว่ามีความปลอดภัยสูงเลยเนาะ เพราะว่าสามารถใช้กับทารกแรกเกิดได้เลย ใช้ใบ สองถึงสาม ใบผสมเกลือเล็กน้อย ขยี้หรือบดละลายน้ำสุกหรือน้ำผึ้งผึ้งหยอดเด็ก หยอดปากเด็กเพื่อขับขี้เทา ขี้เทาก็คือการที่เด็กเขาอยู่ในท้องแม่แล้วเขากลืนน้ำคร่ำเข้าไปอะค่ะ มัน มันจะต้องถูกขับออกมาหลังจากที่คลอดแล้ว แล้วก็การขับออกมานั้น เอ่อ มูลที่ถูกขับออกมาเขาก็จะเรียกว่าขี้เทานะคะ และขับผายลมดีมาก เพราะปัญหาของเด็กเนี่ย หลังจากที่ เอ่อ รับอาหารผ่านสายสะดือ ผ่านทางรกของแม่เนี่ย ต้องมากินอาหารเองแน่ๆ ในระยะแรกเนี่ย คือมาดื่มนมเองอะไรเงี้ยค่ะ ระยะแรกกระเพาะลำไส้อาจจะกลับปรับตัวยังไม่ได้ ก็อาจจะมีการท้องอืดได้บ่อย เราถึงจะต้องจับพาดบ่า แล้วก็ลูบหลังให้เขาเรอเนาะ ซึ่งคนโบราณเขาก็จะใช้ใบกะเพราเป็นตัวที่ช่วย ให้เกิดอาการเรอได้ดีขึ้น ยาขนาดนี้ใช้ใบกะเพราเป็นยาหัวหน้า อ๋อ เดี๋ยวนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กเคืองเคือง ก็คือเด็กที่โตมาแล้วก็จะใช้ยาขนาดหนึ่งที่ชื่อว่ายาประสะกะเพรา คือเด็กเริ่มโตแล้วเนี่ย เขาก็จะทำมาเป็นยาตำรับแหละ ยาประสะนี่ก็คือจะใช้คำว่าประสะอะไรเป็นชื่อสมุนไพรตัวไหนแปลว่าสมุนไพรตัวนั้นน่ะจะมีน้ำหนักเท่ากับสมุนไพรที่เอามาเหลือที่เอามาผสมทั้งหมด อย่างเช่นประสะกะเพรา ก็สมมติว่าใช้กะเพราห้าสิบส่วน แล้วก็ใช้ตัวยาอย่างอื่นที่เหลือทั้งหมดน่ะ ห้าสิบส่วน เท่าๆกันกับ น้ำหนักของกะเพรานะคะ ยาขนาดนี้ใช้ใบกะเพราเป็นยาหัวหน้าและใช้ยาอื่นเป็นยาช่วยฤทธิ์คุมฤทธิ์และแต่งกลิ่นแต่งรสเพื่อให้ยามีกำลังแรงขึ้นอีกตามควรนะคะ ชื่อที่เรียกในประเทศไทย เรียกกะเพราแดงภาคกลางเนาะ เชียงใหม่เรียก กอมก้อดำเหรอคะ ภาคเหนือเรียกกอมก้อ ไทยเรียกกะเพราบ้าน กะเพราขาวไทยภาคกลาง นะ ก็มีหลายชื่อ เราลองมาดูตำราอีกเล่มหนึ่งนะคะ คัมภีร์เภสัชรัตนโกสินทร์ของอาจารย์วุฒิวุฒิธรรมเวชท่านได้พูดถึงเรื่องกะเพราเอาไว้ยังไงบ้าง ท่านก็แบ่งกะเพราเอาไว้เป็นสองอย่างเหมือนกันนะคะ คือกะเพราขาวกะเพราแดง โดยใน พิกัดยาจะเรียกสิ่งสองสิ่งนี้เรียกว่ากะเพราทั้งสองนะคะ ก็เป็นอันรู้กันเลยว่าขาวและแดง ใบรสเผ็ดร้อนบำรุงไฟธาตุขับลม แก้ลมตานซาง แก้ขึ้นเหียนอาเจียน ทั้งต้นรสเผ็ดร้อนบำรุงธาตุแก้ไข้สันนิบาต แก้ท้องขึ้นอืดเฟ้อจุกเสียด แก้พิษตานซาง แล้วก็กะเพราที่ถูกระบุในจุลพิกัดนะคะ จุลพิกัดก็คือ เอ่อสมุนไพรสองตัว อันนี้เขา เป็นจุลพิกัดที่ต่างกันที่สี คือระบุความต่างกันที่สีนะคะ กะเพราทั้งสอง เขาระบุว่ากะเพราทั้งสองคือกะเพรา แดงและกะเพราขาวรสเผ็ดร้อนบำรุงธาตุขับลม แก้ลมตานซางขับเหงื่อ แก้คลื่นเหียนอาเจียน แล้วก็มีความพูดเล่นสนุกสนุก แต่น่าจะแฝงเรื่องจริงว่าถ้าไม่อยากให้เมียที่บ้านเนี่ยขี้บ่นพูดแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเนี่ยอย่าให้กินผัดกะเพรา เพราะว่ากินผัดกะเพราแล้วความจำดีจำเรื่องเก่าๆเดิมๆได้หมด อันนี้ก็เป็นเรื่องขำๆที่เขาพูดกัน แต่ก็น่าจะมีส่วนที่เป็นความจริง เพราะว่า กะเพราอ่ะช่วยบำรุงเลือด คือช่วยให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกอะค่ะ ธรรมชาติของของสมุนไพรรสเผ็ดร้อน เพราะฉะนั้นพอเลือดไหลเวียนสะดวกแล้วเนี่ย สมองก็อาจจะแล่นปูดปาดทำให้ความทรงจำดีเนาะ ก็เลยเป็นเหตุให้สามารถจำเรื่องราวเก่าๆ โดยเฉพาะเรื่องไม่ดีของคุณสามีที่บ้านได้ แล้วก็เลยบ่นไม่หยุด จนมีคำกล่าวว่าถ้าอยากให้เมียเลิกบ่นเรื่องเก่าๆก็อย่าให้กินผัดกะเพราอย่างนี้เป็นต้นนะคะ วันนี้ก็คือเลยขอจบเรื่องของกะเพราทั้งสองกะเพรากะเพราขาวกะเพราแดงไว้เพียงเท่านี้ พร้อมกับภาพยนตร์ที่น่าติดตามมากเรื่องนึงนะคะ อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ เป็นเรื่องราวของ ผู้หญิงอินเดียคนหนึ่งที่เป็น ถูกหลอกให้ไปเป็นโสเภณีแล้วเขาลุกขึ้นมาสู้เรียกร้องเพื่อความมีตัวตนของพวกเขานะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพอะไรเขาก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นคนเหมือนกับคนอื่นๆเหมือนกัน เป็นเรื่องราวที่ดีมาก ภาพสวยมาก วัฒนธรรม ชัดเจนมากจนทำให้ เอ่อเห็นว่าพาหุรัตนะคะ สาลีสีขาวเนี่ยขาดตลาดอย่างรุนแรงเลย ก็น่าสนใจดี แล้วก็น่าติดตามมากนะคะ เรื่องนี้วันนี้ก็วรากรสมุนไพรขอจบเรื่อง ต้นกะเพรา พืชศักดิ์สิทธิ์ของคังคุไบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ สวัสดี